สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องสุขุสุคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง ลงของแล้ว หลังจากบ่ได้มาของดนพี่น้อง ว้า น้ำขึ้นแฮงอีหลี น้ำฤดูนี้ก็สีขุ่นๆ นะคะ มื้อนี้ก็ลงมาหาปูหาปลาคือเก่าคือเดิม แต่เพิ่มเติมก็สิหมานบ่จ้าพี่น้องค่ะ บรรยากาศ หมานบ่ หมานบ่ จำอ้ายในนามผู้เมา ยามเบิ่งเบ็ดจ้ะ
กู้เบ็ด เบ็ดใส่ไว้หลายมื้อ
อ้าว เมื่อคืนบ่ได้เสียบบ่
มีปลาน้อย เสียบ
อ้าว บ่ได้เสียบจิหล่อบ่
เสียบลูก เสียบต่างหาก
มื้อนี้ ปีนี้ปลาหนูก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วน่ะหมานปลาแท้หมานว่าหมานซุมื้อซุเว็น
ปีนี้ปลาหนูบ่หลาย บ่ขึ้นจ้ะ
ปีนี้ฮอดบ่ได้ซ้ำ
เขาได้เล็กน้อย
ปีที่แล้วได้ปลาหลาย ไปแต่ละมื้อก็ได้ปลาซุมื้อ ปีนี้ยังบ่เห็นวี่แววสิหมานปลาเลยค่ะ บ่อนใส่เบ็ดก็สิหกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าน้ำ เวลายามน้ำขึ้น น้ำก็สิขึ้นจนถึงต้นไม้ ถ้ายามน้ำลงคือฤดูแล้งมันก็สิลงจนฮอดแบบเป็นที่เป็นพื้นทรายเนาะ ถ้าถืกปลาก็ต้องมุดนะคะ เพราะว่ามันของอยู่ข้างล่างค่ะ ปลาไม้ยะลาบ คันใส่หมานปลาต้องใส่เหยื่อปลาพี่น้อง
ปลาดุก
ปลาดุกแล้วก็ปลาไอ้เข็งจังหมาน เหยื่อปลาเข็งแห่งหมาน ยังไม่ได้ฮอดฤดูปลาเข็งใหญ่ค่ะ
สั่งปูสลอยเด้ <laughs> โลละ
สั่งปลาดุกมาเลี้ยง
เราเห็นดี
จักแล้ว ยามน้ำลงแล้วก็สิเห็นปลาลงหมดแล้ว บรรยากาศริมแม่น้ำโขงจ้าพี่น้องค่ะ เห็นปะพี่น้องสังเกตน้ำมันขึ้นสูงส่ำใด จนไอ้นี่เคิ่งฝั่ง แต่ก็เป็นเหมือนตักสมัยนางยังน้อย หรือว่าสมัยนางเรียนนี่ โอ้ย สวนมันนางบ่ยั่งดอกน้ำท่วม แต่ก่อนไปโรงเรียนบางทีก็ต้องได้หยุด เพราะว่าน้ำท่วมมันสิท่วมถนนก่อน ที่เป็นสะพาน ถืกฟ้า
ขาวบ่ขาว หลังไปขานะก็เช้าแล้วบ่
โอ้ย หลังเจ็ดหลังหนึ่งก็ยังบ่ได้ปลานี่ ชาน ข้านชานหมด
บ่ถืกละ
ข้านชานยาว
จำไปในน้ำ
หมดชานแน่
มือ
เจ็ดหลังนี่ก็ยังบ่ได้
เก่งได้มื้อละสองโตยังขายได้เนาะ
เออ
ไปขี้ตม
โอ้ ขี้ตมก็ดอกกระเดียแท้ อยู่ปากห้วยคือว่าเลย
นี่ครับ
ปลาอะหยัง
ปลาจริง
ปลาขาวน้อย
นี่ได้เปิด 2 บาท
ปลาอย่างสองตัว
ปลาเป้า 2 บาท ปลาเป้า มีราคาได้ 2 บาทก็ได้
เอาบ่ ตัวละ 2 บาท
ตัวละ 2 บาท
เขาซื้อเพชรหยัง
อีกแล้ว ซื้อใส่เขาซื้อเลี้ยง เขาไปเลี้ยงนะ
เออ
งามได้เวลาไปปล่อยอยู่ถังเลยเดี๋ยว
เอาเวลามันลอยมันก็สิปุ้งอยู่บ่
กับปุ้งมันต่างหาก
พี่น้องถืกปลาขาวน้อย
ปลาขาวกับปลาเป้า
ปลาปักเป้า พอได้รับซื้อปลาปักเป้านะ
กระลุงมันนะฮะ ลุงชอนนั่นแหละ
เออ
ได้แล้ว
ยามรอบหลังแรกก็ได้ปลาปักเป้าค่ะ
ได้ละ 2 บาทพี่น้อง หาเงิน
มันครบได้ปลาปักเป้าเนาะ
ปลาได้แล้ว 2
มันสิกินหยัง มันกินเนื้อบ่จังเนาะ มันกินปลา
กินปลา
ปลาแข้วคมคือหยังนี่พี่น้อง ได้ปลาปักเป้ากับปลา
จิก
ขาว ยามหลังแรก ตอนนี้เราก็มายามเบ็ดอยู่ที่ท่าสวนเราจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ท่าสวนมันก็หกหกพี่น้องนี่นี่
แต่หกว่า
แม่น อันนี้คือท่าสวนมันนะพี่น้อง สวนมันกับความกว้างหนาฮอด 100 เมตรป่ะวะ ประมาณ 100 เมตรแล้วเนาะ มาลุ้นหลังนี่ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ที่ใต้สวนมันเท่านี้ค่ะ สวนมันสำปะหลังนางกับที่ดินริมโขงก็สิกว้างประมาณ 100 เมตรนี่แหละ ที่ริมแม่น้ำโขง คือสิมีโอกาสมีเงินมาสร้างอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าคือสิยากคือพอสิสร้างได้ แต่ในใจก็อยากได้กระท่อมหลังเล็กๆ อยู่ริมแม่น้ำโขงจังซี่เนาะ ตื่นเช้ามาก็จะจิบกาแฟวิวดีๆ นี่พี่น้อง ข้างบนก็จะเป็นสวนมัน นี่เป็นที่ของนางเองนะคะ นี่ค่ะ แต่ทางเข้ามา ถนนที่เข้ามาสิยากนิดจักหน่อย มันผ่านนาเขาเจ้า ปลาขาวอีกแล้ว ได้ตัดแต่ปลาน้อย โอ้ย ปลาใหญ่ไปใส่เบิดคะ พอดีจะไปแขวนเบ็ดต่อนะคะ ปลาน้อยๆ นี่
ใส่เบ็ดเนาะ
ปลาเคิ่งมันก็บ่เข้าไปกินปลาน้อยเนาะ หกว่ามันที่ดินต้นไม้มันสิหลายพี่น้อง ริมฝั่งโขงนะ ว่าสิเป็นต้นผักหมากกระถินนะ ต้นเกษตรนะ หลายต้นผักกระถิน อันยอดกระถินไม่กินกับหอยนางรมเด้ ฝั่งโขงก็จะรกนิดนึงนะครับพี่น้อง ส่วนข้างบนแม่น้ำโขงนี่สิเป็นสวนมันสำปะหลังเบิดเลยนะพี่น้อง ไร่มันเบิด เพราะว่ามันสำปะหลังริมแม่น้ำโขงนี่เพิ่นปลูกโดยที่บ่ต้องใส่ปุ๋ย สวนนี่น่าจะปลูกมาหลายปีแล้ว 4 ปี 5 ปีแล้วจ้ะเนาะ 3 ปี 4 ปีนี่ก็ยังงามคือเก่า ปลูกโดยที่บ่ต้องใส่ปุ๋ย หัวกะดกพร้อมพี่น้อง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินพี่ชายของพอลล่านี่ แนมไปก็เป็นสวนมันนี่ก็บ่เคยใส่ปุ๋ยจักเทื่อ แต่หัวมันนี่ดก มันก็ใหญ่พร้อมพี่น้อง ของเพิ่นอยู่นี่เฮกตาร์ปลาย 6 ไร่ ประมาณ 6-7 ไร่ กว่า 2 เฮกตาร์บ่ เฮกตาร์ปลาย เพิ่นก็ขายได้ปีละแสนพอดีพี่น้อง ปีละแสนบาทพอดีมันแห้ง โดยที่ต้นทุนมันหน่อย เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าบ่ได้บำรุงอิหยัง บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่หยัง แค่ปลูก แล้วก็แค่
ลงทุนไป
ดายหญ้า ถางหญ้าไปซื่อๆ แล้วก็ถากเก็บเกี่ยว แต่มันเป็นที่ดินริมแม่น้ำโขง มันสิเป็นดินที่งาม เพราะเป็นดินที่ไส้เดือน แบบมันมีไส้เดือนหลายหั้นนะ ไส้เดือนมันสิปรับฐานดินตลอดเนาะ ก็สิเฮ็ดให้ดินนั่นงามตลอด โดยที่บ่ต้องใส่ปุ๋ย เหมือนกับมันพอลล่าที่ถ่ายเบิ่งเลยพี่น้อง บ่ต้องใส่ปุ๋ยก็งาม บางทีก็บางปีก็งามจนล้ม ล้มแบบเสี่ยงล้ม แต่สิเสียไอ้ผลผลิตตรงที่มันล้มนี่แหละ แต่ปีที่แล้วพี่ชายมันก็ขายได้แสนนี่ครับพี่น้อง มัน 6 ไร่ 7 ไร่ มัน 6 ไร่ 7 ไร่แหละ เพราะว่ามัน 1 เฮกตาร์ ผู้ใดมีที่ดินริมแม่น้ำโขงอะดีพี่น้อง มันเป็นดินงาม ปลูกหยังก็งาม มันเป็นดินดำ ดินที่ว่าไส้เดือนมันสิแบบหลายนะ พวกไส้เดือนนี่มันสิปรับฐานดินเด้ มันเฮ็ดให้ดินอันนี้เด้ จักหน่อยก็สิมาขุด เสียงหยังวะ งูกินเขียด ฮะ
เสียงโฟมถูกับไม้
นึกว่างูกินเขียด พยายามต่อครับพี่น้อง หมานบ่หมานก็ไปดูนำกันเด้อจ้า พาพี่น้องมาชมอยู่ริมแม่น้ำโขง เดี๋ยวพอบ่ได้ลงโขงดนแล้ว เบิดแล้วเบ็ดนะ
ฮะ
เบิดแล้ว
เป็น 10
เป็น 10 ยามเบ็ดก็บ่ถืกปลาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เบ็ดกับเพิ่นใส่เหยื่อ ใส่เหยื่อจิโปมเนาะ ไปขุดจิโปมมาใส่
เพิ่นสิได้จิรอเมื่อยกว่าหาปลา
เพื่อใส่จิโปมมาใส่เด้อ เหยื่อปลานี่หายาก ใส่เหยื่อปลา ใส่เหยื่อจิโปม ใส่เหยื่ออันนี้ ส่วนลอบที่เฮาบ่ได้ใส่หยัง คาวางไว้ซื่อ แต่ก็ถืกคือเก่า คันยามมันถืก ปลามันแล่นเข้า บางปีได้เงินย้อนลอบนี่ก็หลายเด้อพี่น้อง ปีที่แล้วนี่ก็ได้คู่ก็มี ได้คู่สองโต
ปีนี้ยังบ่ค่อยถืกนะ ได้อยู่ของโบราณ
ปีนี้ทั้งปลาบ่เข้าเลย ปีที่แล้วนั้นได้ปลาซุมื้อซุมื้อพี่น้องเอ้ย เฮือลำน้อยๆ อ๋อ <laughs> ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย นึกว่าสิดิ้นปราบภาพ เสียงนกนี่แหละ นกกดปะเสียงนี่นะ
เสียงกด
แม่นบ่
เธอจะบอกกุ้ง
อุด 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 อุด
ได้บ่ปลาบ่เนี่ย บ่ จักเลย
ปลา
พอ พอแล้ว
ใส่เอากุ้งไปเสียบเบ็ด
กลางเว็นก็ถืกบ่ กลางเว็นก็ถืก
จุงมือมาหาใส่เบ็ดประหลาดครับพี่น้อง
กลางเว็นถืก ตัวใหญ่ใส่มันบอดนะฮะ ตัวใหญ่ มันบอดนะวะ เห็นมันบอด
มาเคิ่งกับบอดอยู่บ่ มารุ่นหลังนี่พี่น้อง <laughs> ยกหลังใดขึ้นมาก็ว่างเปล่า มีแต่หลังใหญ่ๆ เพชร โอ้
ฮะ ยังปะ จักว่าหยัง
ว้า เจอหลังใหญ่ มันเป็นถืกปลาจิกเถื่อ เฮ็ดแต่หลังใหญ่ๆ ปีนี้นะ ทนอยู่บ่ไอ้ลวดอันนี้นะ
ขาด ถืกปลาก็ขาด บ่ทน อ่อน
อันนี้คือวิธีการทำมาหากินนะคะ ของชาวริมแม่น้ำโขงครับพี่น้องค่ะ ใส่รอบ โอ้ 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 <laughs> ล่องเรือมาหารักสัก ฤดูนี้น้ำก็สิเป็นสีขุ่นๆ เด้อพี่น้อง และก็น้ำก็สิเป็นตาย้านกว่าฤดูน้ำนิ่ง ฤดูแล้งก็สิเป็นฤดูน้ำนิ่ง ฤดูนี้สิเป็นฤดูน้ำหลาก แล้วก็น้ำก็สิขึ้นสูง ฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งไทยนะคะ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญจ้า อยากให้ตลาดเปิด อยากให้เพิ่นเปิดให้ไปเด้ อยากไปย่างเล่นตลาดชานุมาน เพราะสมัยก่อนนี่ไปทุกอาทิตย์เด้อค่ะ ตลาดชานุมาน ไปซื้อของมากินทำอาหาร ส่วนใหญ่คนลาวริมสายท่าสินิยมไปตลาดฝั่งไทยเนาะ เพราะว่าของก็สิโอเคนะ ของอาหารตลอดทะเล ก็สิถูกกว่าทางบ้านเฮาเนาะจ้ะ ริมโขงก็จะมีแต่ป่าหญ้าเลารกๆ พายเรือต่อไปค่ะ เลาะยามเบ็ดกับยามลอบพี่น้องเอ้ย หมานจักโตให้เนี่ยก็บ่ได้เนาะ ปลาคังจักโตไปต้มส้มต้มแซ่บ เมื่อวานในโตหนึ่งมันก็ขาย หลังที่เท่าไหร่เลยเนี่ย เหลือจักหลัง มาลุ้นกันพี่น้องจ้า ยามหลังใดก็ว่างปลาพี่น้องเอ้ย จะได้ปลาไปกินอยู่บ่คะ มื้อนี้จะได้ปลาไปกินอยู่บ่คะ เบ็ดก็บ่ถืกจักหลัง เมื่อวานได้ตัวหนึ่งยังคุ้มอยู่เด้ มื้อนี้บ่ได้จักตัวเดียว โอ้ย ตายเลย เดี๋ยวเนาะ หากินกับมื้อมีหมานมื้อบ่หมานเนาะพี่น้องจ้า แต่ก็ต้องหาเสมอว่าเฮาคนบ้านนอกคอกนาเนาะ คันบ่หาก็บ่มีกินนะคะ ขนาดหาสิตายยังบ่กุ้มอยู่กุ้มกิน ยังได้ซื้อกินอยู่พี่น้องเอ้ย หาเช้าหาเที่ยงหาแลง หาเช้ากินเที่ยง หาเที่ยงกินแลง จะหาแลงกินเช้า วนเวียนอยู่ละชีวิตคนบ้านนอกคอกนาเนาะพี่น้องเนาะ จะซื้อกินก็คือสิบ่ไหว เพราะว่าบ่มีทุนทรัพย์หลายปานนั้น บ่มีเงินเดือนตายโต มีแต่รายได้จากยูทูบนะคะ เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวนะคะพี่น้อง แล้วก็ปลูกหมอกปลูกมัน เฮ็ดเกษตรกรไปแหละพี่น้อง ตามวิถีชีวิตคนบ้านนอก บางคนก็อยากมาสัมผัส กับบรรยากาศก็ดีพี่น้องเอ้ย แต่ก็เมื่อยนะคะ ปลูกมันบ่แม่นง่ายๆนะคะ ปลูกคือเฮ็ดงานอยู่ห้องแอร์เด้ หากินนี่ก็เพื่อสิได้กิน ลงมาแต่ 6 โมงเช้า เพื่อสิได้ขึ้นก็ 9 โมง 8 9 โมงนะคะ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย สุดแต่ก็บ่ได้หยัง สู้ต่อไปค่ะ ชีวิตยังไม่สิ้น ต้องดิ้นรนกันต่อไปนะคะ พี่น้องค่ะ เหลืออีกหลังสุดท้ายอาจจะหมานก็ได้ค่ะ ขุดจิหล่อดอนพอแล้วมันจะได้หลาย
ว่างอยู่ไหม เดี๋ยวจะไปเข้าขุดก่อน ขุดแถวนี้พอดี
จิรอ จิรอ จิโปมนั่นเองจ้ะพี่น้อง
ขั่วอ่อน
เห็ดละโงกก็ยังออก ล่องเรือมาหารักสักคน รวยหรือจนให้ใจ นางอ้วนขึ้นนะคะ สิอ้วนจะกินข้าวอยู่เบิดคืน เบิดมื้อเบิดคืน แต่กินโสมนี่กินข้าวแซ่บแท้ กำลังพากันเลาะยามรอบอยู่พี่น้อง พายเรือเลาะยามรอบริมแม่น้ำโขงค่ะ ลมก็แฮงๆ ลมแรงมาก ไปหาแคนเพียกกันหน่อยจะได้ปลาเนาะ อันนี้คือปลาที่เพิ่นรับซื้อมานะคะ มีแต่ปลาบักบานเนาะ
ยังบ่ได้ใส่
โอ้โห
ใครก็ได้ตัวใหญ่
แม่น รับซื้อปลา
เหลือบ่ได้โต
บ่มี <coughs> มื้อนี้บ่ได้หยังครับ พยายามหนูก็บ่ได้หนูนะคะ เกิบก็บ่ใส่ บ่ละเบ็ดอะ
สองหลัง ใส่เบ็ดมันบ่ถืก
โจที่ถืกหลังสุดท้ายบ่จัก ปลาไมยราบพี่น้องเอ้ย หกเลยแต่ แดดเริ่มออกแล้ว
แล้ว ยามเบ็ด
ปลาหยา
ยามยังก็บ่ถืก
โอ้ ปลาไมยราบ
หนูนี่ตัวใหญ่
มันหกหญ้าเหล่าเนาะ หนูซ้ำสิหลาย
นี่ตัวใหญ่เลย เอาหนู
หนูพุก
นี่ยังบ่ได้มาใส่ บ่วงมาใส่
หลังสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ บ่ถืกหยังจักเม็ด โอ้ย
ยามจนเมื่อยเกิน
ยามจนเมื่อย จนว่า 8-9 โมงยังบ่แล้ว
เสียเวลาเลย
ประมาณปลาปีนี้ปลาบ่ได้เข้าฝั่งทำอะไรประมาณ ไม่หมานอะไรเลย ลมก็แฮงๆ น้ำพร้อม ยาก แดดเริ่มออกแล้ว 9 โมง รวยหรือจนให้ใจฮัก พี่น้องจ้า สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องค่ะ ยามเบ็ดยามมองก็บ่ได้อีหยัง โอเคครับพี่น้องจ้า ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละเด้อจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังกลับบ้าน